สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ <laughs> ฝนตกมาแล้ว ตาทองสิไปต่อมองปลาซิวเด้อจ้าเด้อ ปลาซิวหากินทางแลงเด้อจ้าเด้อ หากินข้าวแลง ไป หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศ หรือแฟนคลับทั่วโลกจ้า มื้อนี้ฝนตก หว่างจักโมงวะเฒ่า 3 โมงเนาะ เออ เอา บัดนี้ตาทองก็สิมาหากินเบิ่ง คือจั่งมันหาวอยู่พี่น้อง นี่ นี่ เด้อจ้าเด้อ สิหมานบ่ มาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อ ไป ตาทองน้องนั่นก็เลิกจากโรงเรียนมาแล้วนี่ อ๋อ พี่น้อง ลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ พู้นกำลังมืดมาอีกอยู่พี่น้อง นี่ นี่ เบิ่งบรรยากาศตอนทางแลง 4 โมงเด้อจ้าเด้อ น้องนั่นมาแต่โรงเรียนแล้วกะ ไป มาต่อมองมึง ลุ้นเด้อจ้า ตาทองสิหมานบ่จ้า นี่ คือจั่งยายเห็นหาวหาวอยู่ เห็นปลาซิวมันหาว มันถืกฝนเนาะจ้าเนาะ ไป หาไปกินข้าวแลงแซ่บๆ เลยแหละมื้อนี้ ให้มันๆ แน่เด้อ เอา นะ ปลาซิวลอยซื่อๆ เด้อพุ้นวะ <laughs> เย็นเย็นเย็น อุ้ย น้ำเคียงกะสิเคียงเคียงคอล่ะ โอ้ย น้องนั่น ฝนตกด้วย เอากันกลางจ่อง โอ้ย ตาทองกะสิไล่เขาปะ ยายย่านทะมื่น ยายบ่หันลงไป พี่น้อง ยายก็จะหาสระในเฮือนนี่เลยจ้า ปลามันก็ลอยติเนาะ จังได๋ล่ะเฒ่า เอาไม้ขึ้นก่อนแล้ววะ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ฝน ปูนตกไปทางแลมาทางปูนเด้อจ้าเด้อ ปูนทางรัตนะปูน กำลังลึมทึมทำทึมทำอยู่พี่น้อง นี่ ของยายตกไปแล้วทางบ้านยาย เอ้า ตาทอง เออ ติดแล้วนะลูก แม่แนมบ่เห็นติ แม่แนมไกล แม่บ่ฮู้ซูม เอามาเบิ่งห่มน่ะ มันสิ มันลิ้น มันสิถืกโทรศัพท์แม่
ครับ
เออ ไป เอามือลงได้ แม่นหยังเฒ่า ฮะ เออ เอา ขายปานนั้นว่ามันหลาย อ๋อ สิหมานบ่ นะ ตี ตีเฒ่าตี หมานบ่หมานก็ได้อุหนึ่งก็เอาน้องเนาะพี่น้อง <laughs> เออ กินข้าวแลงจังหน่อย ฝนมันยังรินอยู่เนาะจ้าเนาะ จักหน่อยมันสิติ จักหน่อยมันสิติกลับลบคืน นี่เซียนมาหากระเพาะ <laughs> ตาทอง ไปไล่ทางพุ่น น้องนั่นไล่ทางพี้ เออ เอา เอาขึ้นไป ไป
ยัง
หมานบ่หมานก็ลุ้นมึงเด้อจ้าเด้อ <laughs> เอา เอา นะ เอา หมานบ่หมานก็ลุ้นมึงเนาะน้องนั่น หากินแลงเนาะจ้าเนาะ กินสดๆ เขามาถืกสดๆ เลย ลุ้นเด้อพี่น้อง ลุ้นเด้อ นะ มันโตน้อยติ อ่ะ ให้ตาทองลุ้นเบิ่งบัดนี้ ให้ตาทองกู้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เออ ตะมื่น เออ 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 นะ นั่นมาให้อันนั้นไปไล่ข้างนั่นอีก มองน้ำไหลไหม อ๋อ พี่น้อง เออ เอา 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 ลุ้นมึงเด้อจ้าเด้อ ตาทองสิเอาขึ้นแล้วบัดนี้ เออ เออ น้องนั่นไล่ไปล่ะ เอา เดี๋ยวน้องนั่นไล่เลย เออ น่ะ เออ เอา ก็ตาทอง อ่ะ เออ เอาเบิ่งยาวๆ ไปเลย ขุดไปเลยทางในอีก เออ บื้น บื้น เออ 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 เอาพี่น้อง นั่น ตาทองกู้แล้วเด้อจ้าเด้อ เอาน้องนั่นไล่บัดนี้ ลุ้นเบิ่งเด้อจ้า ลุ้นเบิ่ง กำลังกู้อยู่ กำลังกู้มอง มองปลาซิว มองปลาซิว เออ เอา ให้ถืกนี่เด้อ พอได้แล้วแลงนี่ สิหมกกินแซ่บๆ เลยมื้อนี้ จะได้เฒ่าก็ว่าสิได้หมกบ่ นะ นี่ เออ หมกหน่อยก็หมกแล้ว แล้วแลง เออ นี่พี่น้อง นาน โอ้ แนมใกล้เว้ย แนมบ่เห็น โอ้ มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ นี่พี่น้อง นี่ ปื๊ด นี่เห็นบ่ โอ้ย พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ หมานหมาน โอ้ย เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เอา บัดนี้ มา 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 คูไปก่อน ไป ไอ้พ่อหมกอยู่เนาะจ้าเนาะ เอา นี่
ไอ้ซ้ำที่บ่หล่น ออกที่ละ เอา ออกที่ละ นี่ นี่ นี่
นี่ เอา
มันเหยียบที่นั่น นั่น
เอา จักดึงจังสีออก <laughs> เอา ย่างออกคู่เลย เออ นั่น
โอ้ย มันดึงแห ดึงหม้อขาดเลยลูก
ปูน เอา ดึงก็ออกจังสีจะออกง่ายพุ่นนะ ไป
บ่เอามา
<laughs> จูดตาทอง นี่จ้า หลายๆ เติบอยู่เนาะเทื่อหนึ่ง นี่ เดี๋ยวก็สิไปเอาหม่องอันนี้ใหม่อีกเด้อจ้าเด้อ ไปเอาหนองใหม่อีก หนองพี่สาวอีก มันถืกฝนแล้วมันหาว เอาเบิ่งมันสิมานบ่ หนองพุ่น อ๋อ ฝนตกน้ำขึ้นแล้วพี่น้อง ป๊าด ตาทองสิมาใส่อีกเด้อบัดนี้ ต่อปลาซิวไปกินข้าวแลง นี่พี่น้อง ฝนตกมามื้อนี้ น้ำขึ้นแฮงเลย เห็นบ่ ปลาซิวมันแตกออก มันแตกเด้ น้ำมันขึ้นแฮง น้ำมันไหลลงมา นั่น นั่น ถืกอยู่ นั่น สานี่ก็คือสิหมานอยู่เนาะจ้าเนาะ พอได้แลงก็เอาเนาะพี่น้อง ยายจะเอาไปหมก เบิ่ง มันหาว พี่น้องมึง เห็นบ่ ปลาซิวหาว ฝนตกมา น้ำใหม่ ปลาซิวหาว ดองดองดองเลยพี่น้อง ไล่ก่อน ตัวนี้สิหมานอยู่จ้า สมดินอยู่ เอาบัดนี้ลุ้นเบิ่งตาทองจักหน่อยเจ้าขึ้นเนาะจ้าเนาะ คันฝนตกมาอีกมื้อแลงก็ลงโตง พี่น้อง กายไปแล้วมันบ่มาดอก ให้น้ำมันหล่นก่อนจะค่อยต่อโตงเนาะพี่น้อง โอ้ย ค่ำมาละแมงเม่าขี้หมาบินละพี่น้อง โอ้ มื้อนี้แมงเม่าขี้หมาแตกละ เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ บินแซวอยู่แมงเม่าขี้หมา ขนาดยังค่ำบ่ทันแฮง แมงเม่าขี้หมาบินบืนเพลินแม่เฒ่า อ๋อ ตาทองกู้ล่ะพี่น้อง จะได้ละเฒ่า คือบ่ คือบ่ ได้เท่าใดก็เอา พอได้หมก กินแซ่บๆเลยมื้อนี้ ต้มซดน้ำก็แซ่บเด้อจ้าเด้อ มา กูมาเรื่อยๆ เฒ่าบัดนี้ น้ำมันขึ้นหลายแล้วเด้ ผมกินละมันลอยแซวอยู่ พี่น้อง ได้เท่าใดเก่า พอได้กินได้อยากเก่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตัวแมงเม่าขี้หมาตัวน้อยๆ เนาะพี่น้อง บินแซวเลย ฮะ ปลาซิวถืกจนขาวผุนะ อ๋อ ตาทองว่ะ ถืกจนขาวผุเลยพุ้นนะ เอา ลุ้นเบิ่งพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งไกลๆ เด้อ ปื๊ด พี่น้องนั่น เป็นขาวๆ เลย ฮือ ปื๊ด นี่ เทื่อหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง นั่นขึ้นมาแล้วเนาะ เออ โอ้ ปื๊ด มา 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 เอามาไกลๆ ก่อน
เฮ็ดแล้ว
โอ้ พวมเฮ็ดแล้วนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยกขึ้นอีกเถอะ
เอา
ป๊าด ตัวนี้หมาน หมาน หมาน เอาเทื่อเดียวอีกนะเฒ่าเนาะ เออ พอได้หมก หมก เออ หมาน หมาน หมาน
มื้อละหมกก็เอาดอก
เอาเลย เอาไปเฒ่า ปืด ปืด ตัวนี้
หลุดบ่
อ๋อ วันนี้ยายกะ
มาขาบเอาไปก็บ่แน่
เออ เอา เอา เคาะลง
เอา บ่ได้เอาของมาตรงมาสั่นล่ะ
<laughs> ยายก็สิจบคลิปเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวยายจะออกหมด เดี๋ยวยายจะให้เบิ่ง ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์
เดี๋ยวจะค่อยตก
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอด ยายรักพี่น้องเด้อจ้า เอา จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บ เท้า สวัสดี
สวัสดีครับ
เออ พี่สาวมาเบิ่ง อ๋อ นี่จ้า นี่ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ ยายก็บ่ได้เฮ็ดให้เห็นดอก ว่าบ่ได้อุให้อันนี้ดอกจ้าเด้อ ยายจะไปให้พี่สาวต้มซดน้ำ พี่สาวว่า ยายว่าสิอุสิหมก นี่ วันนี้มันค่ำมาแล้วกะเฮ็ดบ่ได้ติพี่น้อง มันมีแมงเม่าขี้หมา ยายอยู่เฮือนนอกแล้วแมงเม่าขี้หมาบินเต็มอยู่ นี่ เอา ยายก็จบคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ได้หลายบ่จ้า เว้าในยายเด้อ แฟนคลับจุผู้จุคน <laughs> รักนะ จุ๊บจุ๊บ